พระโสดาพระสกทาคาเนี่ย ยังไม่แจ่มแจ้งนะว่ากายคือทุกข์ จะรู้สึกว่ากายเนี้ย เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง ต้องภาวนาไปเรื่อยๆนะแล้ววันหนึ่ง สติสมาธิปัญญาแก่กล้าพอเนี่ยมันดูลงที่ที่กายนะ ปัญญามันปิ๊งขึ้นมาเลย กายนี้เป็นก้อนทุกข์ จิตมันจะวางกาย พอวางกายก็คือวางตาหูจมูกลิ้นกาย พอตาหูจมูกลิ้นมันก็ก็ร่างกายนั่นแหละ พอวางสิ่งเหล่านี้ลง ไม่ยึดตา กระทั่งตายังไม่ยึดเลยมันก็ไม่ยึดรูป นะ ไม่ยึดหูมันก็ไม่ยึดเสียง ไม่ยึดจมูกมันก็ไม่ยึดกลิ่น ไม่ยึดลิ้นมันก็ไม่ยึดรสไม่ยึดร่างกาย มันก็ไม่ยึดสิ่งที่มาสัมผัสร่างกาย เมื่อมันไม่ยึดใน รูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสเนี่ย เวลารูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดีมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกาย จิตก็ไม่หลงยินดี เพราะมันไม่ยึดกายซะแล้ว สิ่งที่ไม่ดีมากระทบมันก็ไม่ยินร้าย เพราะมันไม่ยึดกายซะแล้ว เวลา อายตนะมันกระทบนะตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์ข้างนอกเนี่ย มันจะรู้สึกนะมันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่ภาระที่เกิดขึ้นกับจิตใจนะ ค่อยๆรู้ค่อยๆดูเรื่อยๆสุดท้ายมันก็หมด ความยึดถือในกายก็จะหมดความยึดถือ ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอกด้วย มันจะไม่ยินดีมันจะไม่ยินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลายนั้นเรียกว่ากามคุณอารมณ์ นะมันเป็นกามที่มายั่วให้ใจเราเกิดราคะเกิดโทสะขึ้น พอเราไม่ยึดรูป เราก็จะละกามราคะคือความยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสได้ เราไม่ยึด นะในรูปเนี้ยเราก็ไม่ยึด นะ มันยากไปแล้ว จิตดับ พอไม่ยึด ในกาย ก็จะไม่ยึดตาหูจมูกลิ้นกาย มันจะไม่ยึดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะคือสิ่งที่สัมผัสกาย มันก็หมดความยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันก็ละสิ่งที่เรียกว่ากามราคะนะความผูกพันรักใคร่ ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะโผฏฐัพพะคือสิ่งที่มันกระทบกาย แล้วก็มันละปฏิฆะความยินร้าย ในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะงั้นเวลาเราภาวนานะที่จะขึ้นสู่ความเป็นพระอนาคามีนะพระอนาคามีเนี่ยหมดความยึดถือกายแล้ว นะ แล้วก็จิตจะไม่มีกามราคะ คือความรักใคร่ผูกพันในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ไม่มีปฏิฆะนะความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะจิตมันพ้นโลกไปแล้ว มันพ้นจากกามาโลกกามาโลกนะ ไม่ใช่ไม่ใช่กามาโรคนะกามาโลก กามาวจรภูมิ นะ ตรงนั้นน่ะเป็นภูมิจิตภูมิธรรมของพระอนาคามี นะ ที่วางกายได้เด็ดขาดนะต้องเป็นพระอนาคามี
วิปัสสนาเริ่มเมื่อหมดความคิด ก่อนจะหมดความคิดมันก็ต้องคิดก่อน มันคิดแล้วเราพามันลงไตรลักษณ์ให้ได้ ลงไตรลักษณ์ได้จิตจะรวมจิตจะสงบลงมา แล้วคราวนี้มันเคยพิจารณากายพิจารณาจิตเป็นไตรลักษณ์มาแล้ว พอมันสงบจิตมันจะพิจารณาเอง มันจะไปพิจารณากายพิจารณาจิตเป็นไตรลักษณ์เอง ตรงที่มันพิจารณาเองนั่นล่ะมันเดินปัญญาอย่างแท้จริงแล้ว พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า